อ่ะขอพูดถึงเกี่ยวกับ Anime Original หน่อย อันนี้เป็นปัญหาที่ฉันค่อนข้างเจอบ่อย คือบางทีหลายครั้งเลยไม่ใช่บางทีเลยหลายครั้งเลย คนเขาจะชอบมาถามว่า เอ๊ะอนิเมะ เรื่องที่แบบมันไม่มีมังงะมาก่อน ไม่มีนิยายมาก่อนเนี่ย เขาจะมาถามว่า เอ๊ะ เรื่องนี้ยูริไหม เรื่องนี้ยูริหรือเปล่าเนี่ย คือบางทีฉันก็บอกไม่ถูก เข้าใจไหม <laughs> คือมันเป็นอันนี้อนิเมะ original อ่ะ ฉันไม่รู้เรื่องมันจริงๆไง <laughs> ก็คือเนี่ยรู้ไปพร้อมกับคนอื่นเนี่ยแหละ ก็คือมันไม่ได้มีแบบมันไม่ได้เหมือนกับเรื่องอื่น มันไม่เหมือนกับเรื่องแบบอย่างกระซิบรักเนี่ย อย่างกระซิบรักเนี่ยฉันยังพอรู้ว่ามันเป็นยูริ เพราะว่าอะไร เพราะฉันเคยอ่านมังงะมาก่อนแล้ว และเห็นเนื้อหามันมาก่อนแล้วว่ามันเกย์กันระดับไหน <laughs> แต่ว่าพอมันเป็นแบบอันนี้อนิเมะ original คนมาถามว่าแบบเรื่องนี้มันยูริหรือเปล่า มันเกย์มากน้อยแค่ไหนเงี้ย ฉันก็บอกไม่ถูก <laughs> เออ ก็คือแบบ เราไม่รู้เนื้อหา เผื่อบางทีเรื่องนี้อาจจะ diff ก็ได้ <laughs> ดูตอนนี้มันดูเหมือนยูริแต่ไม่แน่อนาคตมันอาจจะบิดเราก็ได้ ใช่ไหมเออ มันเป็นแบบอนิเมะ original เราเดาเลยไม่ถูกอยู่แล้วอ่ะ ก็เลยแบบ ไม่กล้าบอกอ่ะ ไม่กล้าบอกว่าเอ้ยเรื่องนี้มันยูริหรือเปล่า เรื่องนี้มัน จะยูริมากน้อยแค่ไหนเนี่ยฉันก็บอกไม่ถูกอ่ะ <laughs> เออ ไม่แต่บางทีไม่ติดแท็กไงเนี่ยอย่างเรื่องนี้เนี่ยตัวละครมันจุ๊บแก้มไปแล้วเนี่ย <laughs> แต่ว่ามันไม่บอกแท็กยูริเนี่ยมันบอกแค่ theme music อย่างเดียวเลย <laughs> เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเธอเห็นไหมเนี่ย theme music เฉยๆเนี่ยบางทีแท็กก็ไม่บอก คือ สตูดิโอญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้มาหลายสตูดิโอแล้ว เดี๋ยวขอพูดถึงหน่อย คือเขาไม่ชอบบอกตรงๆเว้ย <laughs> คือเวลามีคนมาถามไปถามแบบ สักคนหนึ่งอะที่อยู่ในสตูดิโอว่าแบบเอ้เรื่องนี้ยูริไหมตรงเนี้ยพนักงานเขาจะแบบอ้อมๆอะอ้อมๆโลกแบบไม่บอกตรงๆอะ มันก็เลยแบบ คนที่ไปถามเขาก็แบบคิดเลยอะว่าแบบเอ๊ะมันจะล่อเราไปว่า คือก็เกิดความระแวงขึ้นมาไง <laughs> คือเขาไม่ชอบบอกตรงๆกันอะ <laughs> เออ ใช่ยูริบางทีเป็นลิก็แท็กมั่วอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ก็บอกไม่ถูก เออ คือบางทีฉันก็กลัวมันล่อ กลัวบอกไปว่าแบบ เอ๊ะเนี่ย เออเรื่องนี้เนี่ยฉันดูมาแล้ว เออมันยูรินะ อ่ะเราไปดูได้เลยนะ น่าจะยูริแน่นอนอะไรพวกเนี้ยบอกเข้าไปดูแบบ เฮ้ยพี่ไม่เห็นยูริแบบพี่บอกเลยเงี้ย <laughs> ฉันก็ในช่วงเวลานั้นก็แบบคงช็อกก็แบบ ก็ไม่นึกว่ามันจะบิด <laughs> ก็ไม่นึกว่ามันจะบิดอะไรเงี้ยเออตอนแรกคิดว่าแบบเอ๊ะส่งเรื่องมันมายูริอีกแล้ว อย่างเงี้ยมาตอนสองตอนเอ๊ะนึกว่าเอ๊ะยูริอยู่แล้วแน่นอนชัวร์ๆอ่ะแนะนำไปเลยยูริแน่นอน <laughs> ปรากฏว่าหลังๆมาอ้าวบิดไปหาผู้ชายเฉย <laughs> อะไรพวกเนี้ย <laughs> เออ ฉันก็เลยแบบ ก็จะมีคนมาว่าแบบว่าพี่ไม่เห็นแบบไม่เห็นยูริอย่างพี่บอกเลยเงี้ย <laughs> ฉันก็แบบ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้นพวกเนี้ย <laughs> โดนบิด กันดั้มพนักงานก็บอกเออยูรินะแต่ค่ายไม่บอก <laughs> อย่างเงี้ย <laughs> ไม่ชอบเป็นกันอย่างเงี้ย เออ เขาอาจจะกลัวขายไม่ได้แหละ